นะครับ หรือว่าน้องแบงค์ของเรา เจ้าของวันเกิดวันที่ 19 ธันวา เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง และวันที่ 19 ก็จะเป็นพ่อนาคเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ และก็มีคอนเสิร์ตคืนวันที่ 18 ฉลองวันเกิดนะครับ ก็จะมีศิลปินดารารับเชิญ พระเอกชัยยานะครับนางเอกน้องแอนและก็น้องมิตรมิตรชัยครับพี่น้องสามพี่น้อง มาร่วมแสดงคอนเสิร์ตกับคอนเสิร์ตของศรรามน้ำเพชรคืนวันที่ 18 นะครับ และ 19 ศรรามเป็นพ่อนาคก็จะมีตลกมีดารานักร้อง นะครับมากมายครับพี่น้อง นั่งทานอาหารโต๊ะจีน นะครับไม่มีการจองครับโต๊ะจีนครับใครไปก่อนก็ได้นั่งกันก่อนนะครับพี่น้อง เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับจากท้องเรื่องดวงใจแม่ ตามรับชมครับมนต์รักดวงแก้วกำกับการแสดง
เจ้ามินทรา มี โชค เป็น ลูกของโลกนารายณ์ มินทราเกิดมา เป็นชาย เหมือน ต้นไม้ แตกช่อ แต่เรื่องจริง เกิดจากพ่อมนรัก แม่ดวงแก้ว มีตาจำเนียน นำแนว จนเกิดแถว เกิดนอ แต่ว่ามีพ่อ ยังท้อแท้ ไม่รู้ว่าแม่เป็นใคร แม่ฉัน อยู่ที่ไหน แม่เป็นใคร กันหนอ มีแต่แม่แม่ เป็นลิเก ที่ทุ่มเท เอาใจ แม่ชื่นชอบ มอบมาลัย ให้กับ
ขอเวลานะครับไปยังนะครับตอนนี้
ชื่นชอบมอบมาลัย ให้กับหลานชายรูปหล่อ มีแม่ดีๆมีพี่งามงามคอยรักสอน รามก็พอ
เนี่ยครับเสียงร้องจากเลขผู้นำทีมงานของเราครับกับคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ครับพี่น้อง
ข้าพเจ้าเมธา สายเลือดเสด็จพ่อโลกนารายณ์ แห่งแผ่นดินไทยใต้
ดูรางวัลหน้าเวทีนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
พอลากัน หนึ่งนะครับ จะอยู่ไหนครับมาหลังเวทีนะครับจะเป็นครับแม่น้องเต๋าครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจมอบให้กับเรียกผู้นำทีมงานของเรา
มากครับ
วันนี้มีแค่นี้นะครับ มากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับมีรางวัลให้กับพระเอกสอนราม ครับผมขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
หลังนิดนึงครับกลับขอบคุณนะครับ
นับตั้งแต่ที่ข้าพเจ้า ได้ลืมตามองดูโลก ข้าพเจ้านั้น มีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ขาดเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นนั่นคือความอบอุ่นจากอกผู้เป็นแม่ ข้าพเจ้ามินทราไม่เคยรู้ว่าเพราะเหตุใดทำไมเสด็จแม่จึงได้จากข้าพเจ้าไป แม้แต่เสด็จพ่อ
มินทา
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อ
นั่งบนอะไรอยู่คนเดียวนะลูกเหรอ
ขอเดชะ กระหม่อมฉันมินทรา เพียงแค่สงสัยนะพะยะค่ะ กระหม่อมฉันได้เกิดมาเป็นลูกของเสด็จพ่อโลกนารายณ์ชีวิตนี้ของกระหม่อมฉันมินทรา ได้มีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ขาดเพียงอยู่สิ่งเดียวเท่านั้น ที่กระหม่อมฉันไม่เคยได้รับ นั่นก็คือความอบอุ่น จากอกผู้เป็นแม่ และสิ่งนี้ แม้แต่เสด็จพ่อโลกนารายณ์ ก็ไม่สามารถ ที่จะทดแทนให้กับกระหม่อมฉันได้ และสิ่งสำคัญ กระหม่อมฉันไม่เคยรู้ถึงต้นสายปลายเหตุ ว่าเพราะเหตุใด เพราะอะไร ทำไมเสด็จแม่ จึงต้องสิ้นสวรรคต จากกระหม่อมฉันไป สิ่งนี้ พระบิดาไม่เคยเล่าให้กระหม่อมฉันฟังเลยถ้าหากว่ากระหม่อมฉันอยากจะรู้ เสด็จพ่อจะเล่าให้กระหม่อมฉันฟังได้หรือเปล่าไม่ได้
มินทาลูก คำพูดของเจ้าในวันนี้ เปรียบเสมือนหอกสักร้อยเล่ม ที่มันมาทิ่มมาแทงจิตใจพ่อ พ่อไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มานานแล้วลูก แต่เมื่อเจ้าอยากรู้ ว่าเสด็จแม่เจ้าเป็นใคร ได้ พ่อจะเล่าให้เจ้าฟังก็ได้ กษัตริย์เทพทัตเทพโท ได้ใช้ให้คนมีฝีมือซึ่งเป็นผัวเมีย คือนาตยาและรามิธร บุคคลทั้งสองคนนี้ มันเก่งลูก มันยกกองทัพ บุกเข้าสู่ไทยใต้
มาตอนไหน
ในเวลานั้นพ่อ ได้ออกรับศึก แต่เสด็จแม่ของเจ้ามินทา แม่ของเจ้าไปช่วยพ่อ
เป็นไรวะ ตอแหล ตอแหล
โลกนี้แปลกจัง
ตอแหล
เฮ้ย เป็นไร
ไม่ค่อยสบายฝ่าบาทอากาศเปลี่ยนแปลง
ก็กินยาซะสิ
โอ้ขอบพระทัย ตอแหล
แม่ของเจ้าเสด็จไปช่วยพ่อ
วางยา
โดยที่พ่อไม่รู้ตัวมินทา อินาตยาเรรามิทร มันจับแม่เจ้าขี่ม้าลา
เสด็จแม่
แม่เจ้าต้องสิ้นใจตายกลางสนามรบ
ไปตายคาม้าตอนไหน
ความผิดของพ่อในวันนั้นมันติดใจพ่อมาตลอดเวลา มินทาลูก พ่อคิดว่า มีอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นที่แม่เจ้าต้องการ ชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิต จำพ่อให้ดี ดาบเล่มนี้ เจ้าจงรับมันไว้ และจำไม่ขึ้นใจ อีนาตยาเรรามิทรสองคนมัน เป็นคนเก่ง ถ้าเจ้าเจอมันที่ไหน ให้ฆ่ามันที่นั่น เจอที่ไหน ให้ฆ่ามันที่นั่นลูก
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะเสด็จพ่อ
โอ้
เหมือนโลกแย่แต่เปรียง เป็นเสียงชิน แทบสูญสิ้นพื้นลา และฟ้าน้ำถึงแผ่นดิน กลบหน้า ข้าทุกน้ำยังไม่เท่าถูกม ยาม สิ้นความ เป็นคน กระหม่อมฉัน จะนำเลือด มาล้างพระบาทพระบิดาให้จงได้ไหมอะคุณ
ติดตามลูกไว้ด้วย
นายรำทอง
อย่าให้เกิดเหตุให้ใครอีก
พระเจ้าค่ะ
ยุส่งเดชเลยไหมฮะ
ก้มลงกราบพระบิดา ได้หยดน้ำตาที่ล่วงหล่น พ่อคงเก็บความเจ็บแค้นที่สุดแสนจะสับสน จะตามล่าพาหัวใจ จะตามไป ทุกแห่งหน อยากจะรู้ต้องดูให้ชัด ว่ามันเป็นสัตว์หรือว่าเป็นคน
อยากเล่าความจริงให้ฟังจังเดี๋ยวมีโอกาสเล่าเลยนะเว้ยจะเล่าก็ไม่กล้าเล่าทำไมล่ะเดี๋ยวเรื่องจบก่อนเอา
นั่น ไอ้เรามี อีกฆ่าแม่ อารมณ์ ทะลุเดือด อยากรู้เลือดมึงใส่หรือคน กูจะทนไม่ถอยท้อ วันนี้กูขอดับเครื่องชน คนบางคนนิสัยแคบแต่ใจมึงแสบยิ่งกว่าพริกป่น จะตามฆ่าดับอนาคต ต้องให้มึงหมดทั้งอิทธิพล
เอาบาท ค่อยๆกิน
นักยารามิทร มึงกับกู อย่าได้อยู่ร่วมโลกกันต่อไปเลยโอ้กูจะฆ่ามึง
น้อง ไปไอ้นกเขาไฟ
โทษใจ